อาทิตย์เว้า เว้าหยังก็ได้ เอาความในใจ อาจจะสัมภาษณ์สดความในใจ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับชีวิต
ชีวิตผมตอนนี้ ลูกหลานเยอะมาก ซึ่งไม่รู้ว่าไปในทิศทางไหน หลานคนโต
ไหนเนาะ มันอยากกินน้ำเงิน
ชื่อ
ชื่อหยัง
หยก
สวยปะ
ก็ไปแล้ว ไปได้ดีมากกว่า
ไปคล้องถม
ลุงแล้ว สอนไม่ได้แล้ว ก็คือเก่งเกินแล้ว กับไอ้ อุ๊ย คุณลีโอ มันอะไร ผมเป็นพี่ไหม น้องของ ไม่ใช่ เนี่ย